สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้เรามาส่องพระ วันนี้ปางพิมพ์
พระกำแพงเปิดโลก
พิมพ์พระกำแพงเปิดโลกนะครับ
พระกำแพงเปิดโลกเนี่ยความแท้ของพระมันจะเกิดขึ้นให้เราเห็นก็คือผลึกแคลไซต์ที่หนาแน่น
ครับนี่เราได้ นี่ครับ วันนี้อาจารย์อาจารย์บอยนะครับ อาจารย์บอย
จะหนาแน่น
ศรีคเนโกปานพระเครื่องนะครับเทิดราชันซอยเจ็ดนะครับ รับส่องพระ อาจารย์เปิดทุกวันนะครับ
ทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ครับ
หยุด ครับผมทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้นะครับ
แคลไซต์จะหนาแน่น
ศูนย์ ศูนย์ เก้าหก สองแปดศูนย์ สามแปดสองแปด นะครับ
คือเราพิจารณาจากแคลไซต์เนี่ยเราจะเห็นว่าแคลไซต์นั้นมีความอ่าเขาเรียกว่ามีความควบแน่น
ครับผม ครับผม
มีการเรียงตัวที่ค่อนข้างที่จะ หนาแน่น ไม่เหมือนกับพระที่ทำใหม่ถ้าเป็นพระที่ทำใหม่แคลไซต์มันจะมีช่องว่างของมัน
ครับ
ซึ่งมันเป็นไปตามกลไกของกาลเวลาธรรมชาติ รวมกับคราบของอะลาโกไนท์ที่มีการก่อตัวกันขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ในวาระอีกรอบหนึ่งนะ ซึ่งมีคราบของอะลาโกไนท์เนี่ยมันจะเป็นคราบของ เหมือนกับคล้ายๆกับคราบประหลอดแต่จริงๆไม่ใช่คราบประหลอดมันเป็นอะลาโกไนท์คือแคลไซต์อ่อนๆ ส่วนคราบดำๆนี่คือคราบน้ำว่านน้ำว่านต่างๆที่มีผสมใส่ลงไปในเนื้อดินนั้น
ครับผม อืม
เพื่อเป็นตัวประสาน
ครับผม
ตัวประสานตัว เรียกว่าตัวประสานเนื้อเนื้อให้เนื้อมีความหนึบนุ่ม แล้วพอเราดูไปแล้วเนี่ยพระถ้ามีอายุแล้วเนี่ยความหนึบนุ่มจะเกิดขึ้นในเนื้อพระ เนื้อพระจะมีความหนึบนุ่มอยู่ในตัวเอง หนึบนุ่มแล้วดูแล้วไม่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 ขัดไม่เคอะเขินไม่ขัดตา
ครับ
นะ เพราะว่าแคลไซต์มันขึ้นเป็นระดับของเขาตามระดับของความมีอายุ
พระองค์นี้จะเป็นพิมพ์ของ
เป็นพระกำแพงพิมพ์เปิดโลก
กำแพง ครับพิมพ์เปิดโลกครับผม โอ้เงา
จะเงา
เงาแวววาววับเลย
สะท้อนแวววาว
แต่ดูองค์จริงก็ไม่เงานะอาจารย์ <laughs> แต่พอมาเข้าขึ้นกล้องแล้วโอ้โห
คืออ่า ในลักษณะองค์จริงเนี่ยถ้าเราดูด้วย สิบเอ็กซ์ เราจะไม่เห็นความแววแวววาวของเนื้อพระ
ครับ
ที่ที่ที่ชัดเจนแต่ถ้าเราขยายที่
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย เท่าเนี่ยคือความชัดเจนจะเกิดขึ้นคือพระจะมีความเงางามแล้วก็มีอ่า เลเวลของเขาเองให้เราเห็นตามในแต่ละเฟรมแต่ละเฟรม
ครับ
วิธีการดูพระเอ่อเอ่อก็คือเราต้องดูไปทีละเฟรมวิเคราะห์ไปทีละเฟรม
ครับ
นะครับเฟรมขององค์พระนั่นจะบอกอ่าขั้นตอนของการมีอายุการมีอยู่ แล้วก็มวลสารที่ผสมผสานอยู่ในเนื้อหาพระ เนื้อหาพวกนี้เป็นเนื้อหาของความมีอายุเนี่ยและมีใจความสำคัญเนี่ยมีเม็ดแร่ทอง
อ้าว โอ้โหคุณสมศักดิ์วันนี้ส้มหล่นแล้วมีทองคำด้วย ไม่น่าเชื่ออายุอายุกี่ปีเนี่ยองค์นี้
อืม
เจ็ดร้อยปีเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยปี
เจ็ดร้อยปี
อ่าประมาณช่วงกอเลยนะ
และมีทองคำในนั้นด้วย
ทองคำด้วย
เอาละองค์นี้สิบล้านขายไม่ได้ครับงานนี้ สิบล้านยังขายไม่ได้เลยคุณสมศักดิ์
ราคาของอะลาโกไนท์ครับเหมือนคราบธารน้ำแข็งเลย
ครับผม
เหมือนกับธารน้ำแข็ง
อืม
แท้อยู่ตามแผงอะ ตามบ้านเนี่ย
นี่ครับเนื้อสวยครับ โอ้โหนี่มวลสาร
ความหนาแน่นของแคลไซต์เห็นไหมครับแคลไซต์แล้วก็มวลสารต่างๆผสมผสาน
มวลสารแคลไซต์มี โอ้ โอ้ขยายเป็นพันหกร้อยเอ็กซ์นี่สุดยอดเลยครับ ดูสิบเอ็กซ์ไม่รู้เรื่องเลยครับ
เล็กยากหน่อยครับเพราะพระเนื้อดินเนี่ยเป็นพระที่ดูยาก
ครับผม
เป็นพระที่ดูยาก
ทับซ้อน
อืม
มีความหนาแน่น
โอ้โห เป็นชั้นๆเลยครับ เป็นเหมือน
แท้ที่องค์พระ
อืม โอ้โห
พระแท้แท้ที่องค์พระ สวย ซ้อนชั้นชั้นชั้น สวยเลยแหละ
อืม สวยครับ
คราบน้ำว่านที่เหี่ยวย่นนะครับเหี่ยวย่นตามกาลเวลา
ครับมีภาพน้ำว่านด้วยครับ
น้ำว่านมันเหี่ยวย่นตามกาลเวลาก็น้ำว่านก็คือเหมือนน้ำยางน้ำยางชนิดหนึ่ง
ครับ ครับผม
ความทันยุคก็เกิดขึ้นในเมื่อพระทันยุคมีอายุแล้วเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นกับความว่าแท้
ครับ ครับ
แท้แท้แท้ที่ไหนเนื้อในองค์พระ
ครับผม นี่ปางเปิดโลกนะครับ เมื่อสักครู่พิมพ์นี้จะอ่านพิมพ์อะไรนะพิมพ์นี้พิมพ์พระลีลา
พระลีลาเม็ดขนุน
มีลาเม็ดขนุนนะครับ
ลาเม็ดขนุน
องค์นี้ก็
เหมือนกันนะ
อายุทันยุคเช่นเดียวกัน
คือเป็นพระกุเดียวกันก็คือกุกำแพงเพชรเดียวกัน
กำแพงเพชรเหมือนกันครับ โอ้นี่
ความหนาแน่นของแคลไซต์ก็หนาแน่นเหมือนกัน
ครับ
และตัววิเคราะห์เนื้อหาอีกอย่างนึงคือเนื้อหาในพื้นดินในแต่ละยุคแต่ละสมัยนี่ก็จะแตกต่างกันตามสีดินของแต่ละภูมิภาค
ครับ
นะครับเนี่ยความหนาแน่นของแคลไซต์เป็นส่วนที่จะตัดสินว่าพระนั้นมีอายุ เดี๋ยว พระมีอายุแล้วเนี่ยสัดส่วนของความมีอายุจะเกิดขึ้นตามกาลเวลา เนี่ยแท้ทันยุคครับผม
ครับผม
ลีลา
อุ้ย
กระเด้งกระเด้งพระโดดพระโดด
เกือบเป็นเทพระร่วงแล้วครับ
พระโดดพระโดดพระโดด ส่วนพระที่ไม่ทัน
อืม อ่า
อุ๊ย
องค์เมื่อสองคงสององค์เมื่อสักครู่นี้ทันนะครับแท้ทันยุคแล้วก็ องค์นี้ไม่ทันนะครับใช่ไหมอาจารย์ครับ
อ่าไม่ทันเห็นไหมครับ
องค์นี้จะ อาจจะสร้างยุคปลายๆ
เนื้อขาดมันหายหายไปเห็นไหมครับ
ครับผม
คราบกาลเวลาหรือคราบแคลไซต์มันหายไป
ครับผม
ครับ เอาดูง่ายๆคือการพิจารณาแคลไซต์ที่เกิดขึ้นแคลไซต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแคลไซต์ที่
อันนี้
เป็นแคลไซต์ที่ยังใหม่อยู่
ครับอันนี้จะบางมากครับองค์นี้แทบมีน้อยมากบางมากเมื่อมันสององค์สักครู่
มันจะบางกว่า แล้วเราพิจารณาจากแคลไซต์ที่การก่อตัวเนี่ยครับแคลไซต์เขาจะก่อตัวเป็น
ครับผม
อ่า เป็นเกล็ดเล็กๆเล็กๆเล็กๆ
ครับ
แต่ยังไม่หนาแน่นแต่ยังไม่หนาแน่นไม่เหมือนกับพระที่มีอายุ
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะว่าเราอย่าลืมว่าพระในกลุ่มพระเนื้อดินพวกนี้มีอายุตั้งแต่นับ หกเจ็ดร้อยปีเจ็ดแปดร้อยปีนะครับ
ครับ
ซึ่งมีพระเป็นมีพระมีอายุมาก
แต่องค์นี้ไม่ผ่านนะครับ
อันนี้ไม่ผ่านนี่ไม่ทันยุค
ครับผมไม่ทันยุคนะครับองค์นี้ครับ อ่าขอขอบคุณอาจารย์บอยมากนะครับ
เนี่ยอะลาโกไนท์เห็นไหมครับอะลาโกไนท์ก็ขึ้นน้อยน้อยกว่า
ที่ ครับผม ครับผม ครับผม
น้อยกว่าเยอะแล้วสีสีของดินก็แตกต่างกันไป
ครับผม
ไม่เหมือนกัน ทันยุคอ่ากับทันยุคกับไม่ทันยุคแตกต่างกันชัดเจนเห็นไหมครับ
ครับผมแต่องค์นี้ไม่ทันครับเพราะว่าคราบแคลไซต์คราบอะไรบางมากครับ
ชัดเจน อันนี้ไม่ทัน บางมาก
เป็นหย่อมๆบาง
แล้วก็เนื้อหาค่อนข้างยังค่อนข้างตึงเห็นไหมครับค่อนข้างตึง
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ได้เหี่ยวย่นเหมือนกับพระที่มีอายุ
ครับผม องค์นี้ไม่เก่าไม่ทันยุคนะครับ
ไม่ทันยุคครับไม่ทันยุค
เป็นยุคปลายๆยุคเรียกว่าเป็นพระที่เรียกว่าสร้างไม่ อาจจะสร้างใหม่ใช่ไหมครับ
อาจจะสร้างใหม่ครับ
ครับผม
จะสร้างใหม่อ่าตรงนี้นี่ชัดเจนเลยไหมครับเนี่ยคือสิ่งที่มันทำให้เรารู้ว่าพระเนี่ยมันไม่ทันยุคก็คือความตึงตัวการเหี่ยวย่นต่างๆไม่เกิดขึ้นนะไม่เกิดขึ้นเลย
ครับ องค์นี้อาจ องค์นี้อาจจะอายุไม่กี่ร้อยปีแต่พระพระเก่ายุคนี้ไอ้พระแบบนี้มันจะต้อง
อ่าอาจจะไม่ไม่กี่ร้อยปี
ปกจริงๆต้องเจ็ดแปดร้อยปี
<coughs> ต้องเจ็ดแปดร้อยปีครับเพราะว่าในสัดส่วนของพระในยุคพวกนี้เป็นพระเนื้อดินพวกนี้เป็นพระมีอายุนะพระเก่ามีอายุ
ครับ ครับ แต่องค์นี้ส่องแล้วไม่ทันอาจจะอายุอาจจะไม่กี่ร้อยปีครับ
ไม่ทันยุคครับ ใช่ครับใช่
ขอขอขอบคุณอาจารย์บอยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ครับท่านใดที่จะตรวจสอบพระ หรือว่า พระเครื่องพระสมเด็จพระ
คือถ้าท่านใดยังสงสัยในพระเรื่องพระเครื่องเรายินดีให้คำปรึกษาเรานำมาพระมาตรวจกัน
ต่างๆ ก็ ครับผม
นะครับ
นี่ครับสีคเนก
ได้ที่ซอยเทิดราชันซอยเจ็ดหน้าปากซอยเลยนะครับทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์
ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ